ค่ะแบบคือมันเป็นเนื้อที่แบบเนื้อแก่แล้วก็ทรงสวยอย่างเงี้ยค่ะเนื้อแก่แล้วก็ทรงสวยอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าจุดเด่นของการขายทุเรียนแล้วลูกค้าติดใจอยู่ที่เราเลือกเป็นใช่ไหมโทษนะถ้าเราเลือก
ความซื่อสัตย์แล้วเราต้องบอกลูกค้าว่าคือเขาอ่ะแบบกินเนื้ออะไรตามคือทุเรียนตามสั่งเลยค่ะ
ไม่เอา โหหนูไม่หนู
ไม่กล้าโยน
เมตตามากลูกขอบคุณมาก
ลูกบอก น้องบอกไม่อยากทำร้ายป้าลี
เมตตา กรอบนอกนุ่มใน
วันนี้เราจะไปไหนคะสำลีรักชุมชนที่ไหนคะจะไปรัก
อากาศร้อนๆอย่างนี้เราควรไปไหนเจ๊
คือ มีไปร้านทุเรียน
ใช่ไหม
เอาคนนะ ปกติทุเรียนร้านนี้เขาต้อง
เจี๊ยบทุเรียน ค่ะ
เอามาส่งตามบ้านนะก็คือไปที่ร้านก็ได้แต่มาส่ง delivery เดี๋ยวนี้มัน delivery มันได้เยอะกว่าแล้วเขาขายใน Facebook ไง คนก็ซื้อได้มากกว่าส่วนน้องสาวอยู่ร้านส่วนเขามาวิ่งกับแฟน
ซึ่งร้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่แต่คนนี้จะมีเทคนิคการเลือกทุเรียนที่ไม่ ลูกค้าไม่เคยผิดหวังอร่อยเพราะเขาเลือกเป็น
อันนี้นะถ้านับจากในเมืองนี่คือไปทางเต็งหนาม
ใช่ไปเส้นทางเต็งน้ำ จะสังเกตเส้นนี้จะมีรถขายเปิดขายทุเรียนอยู่
มือใหญ่
นี่ไงทุเรียน
ประมาณเกือบ10 กว่าร้านเยอะจริงๆเส้นนี้คือเส้นทุเรียนเลยอ่ะ
ปักหมุดไม่ถูกเลยค่ะบอกเลย
อ๋อ
ไปดูเนาะ
แล้วเขาอยู่ขวาไหมเหรอตอนแรก
อยู่ขวากับซ้ายเท่ากันลองดูในร้านอื่นนี้ก่อนหัวแดงไหมอ่ะ
อยู่ซ้ายขวา เขียนว่าร้านเจี๊ยบร้านเจี๊ยบผลไม้ริมทาง
ไปอีก
นี่ไม่ใช่ค่ะ
พี่จำได้ไหมนะ
พี่ลีแม่นทางตลอดนี่
เลยก็กลับมากินแรงไปเลยก็กลับมากินแรงไปเดี๋ยวนะ
สิ้นสุดทางแยก
พี่ลีโทร
อืม
เคยได้ยินไหมคะ
หาเขาก่อน
สิ้นสุดทางแยก
เจี๊ยบผลไม้เลยมานะ
ว่าร้านเจี๊ยบร้านเจี๊ยบผลไม้ริมทาง
ไปอีก ไอ้พี่ดูป้ายนั่นนะคะ ผลไม้หัวแดง
ชื่อร้านก็ผิดอ่ะ
เลยก็กลับมากินแรงไปเลยก็กลับมากินแรงไปเดี๋ยวจะวนกลับนะคะขออภัยค่ะเรื่องหลงเป็นเรื่องปกติฮะ
มีรอบไหนที่ไม่หลงมา
ตลอดเลยนะ
ตอนแรกเขาบอกว่าเป็น
เขาบอกว่าชื่อร้านอะไรนะตอนแรกอะชื่อร้านอะไรนะพี่ลี
ร้านผลไม้หัวแดง
ผลไม้หัวแดง
เออหัวแดง
แต่ว่าตอนนั้นที่เขาขายกับแฟนเขาก็ตั้งชื่อผลไม้หัวแดงแต่พอก็เปลี่ยนมาให้น้องสาวก็ต้องใช้ชื่อน้องเจี๊ยบผลไม้
เดี๋ยวครับ งาม
โอเค อุ้ยโหอุ้ยโห จอดรถได้ดีมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะ
เฮ้ยไหนบอกจะไปหน้าป้ายจะตกลงกันตรงนั้น
เอาเหรอเรายังไงสวัสดีแล้ววะ เดี๋ยวทุเรียนจะหมด ทุเรียนเจ้านี้บอยที่เราคุยกันมาทุเรียนเจ้านี้ถ้าเกิดว่าเรามาตอนบ่ายมันร้อนก็จริง แต่ถ้ามากลางคืนอดกินนะจ๊ะจะบอกให้
ทำไมอ่ะเขาปิด
ไม่ใช่มันหมดแล้ว นี่มันก็ใกล้จะหมดแล้วทุเรียนเจ้านี้อร่อยมากนะคะ ร้านเจี๊ยบผลไม้ริมทาง โอ้สวัสดีค่ะ ไม่มีใครเลยเราขโมยดีไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องหนิงใช่ไหมคะสวัสดีค่ะที่นัดกันมาสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องหนิง แนะนำตัวเองก็ชื่อหนิงนั่นแหละ กันบ้างใครเป็นลูกค้าใครเป็นคนขายเนี่ย
อันนี้เป็นลูกค้าค่ะอันนี้เป็น ร้านน้องสาวเป็นน้องสาว
น้องสาว เอาพูดตรงๆเมื่อก่อนหนิงขายเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนพี่ทีมงานจะหาพี่พูดไม่จริง ร้านผลไม้หัวแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อก่อนนะตอนนี้
กี่ปีวะน่ะ
โอ้ขายมา10 กว่าปีแล้วค่ะอยู่ตรงนี้อยู่เส้นนี้เนาะตั้งแต่ก่อนเนี้ย ก็มันจะมีสองร้านมีร้านนี้ร้านแรกแล้วร้านเราอยู่ถัดไปตรงโนเวล่า แต่ตอนนี้ก็คือ
อ๋อ
move on ด้วยเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ move เป็นร้านเดียว
เป็นร้านเดียวแล้วเราก็วิ่งเอา
ใช่ก็คือเราก็ไปรับเราซื้อเองคัดเองอย่างเงี้ยค่ะคัดเองกับมือแล้วก็น้องก็ประจำอยู่ที่ร้าน
ก็จะบอกเป็นครอบครัว
ใช่
อันนี้คือเรามาตอนบ่ายแล้วใกล้หมดแล้วใช่ไหมสวัสดีค่ะสวัสดี
ใช่เมื่อเช้ามาเต็มรถเลยค่ะเมื่อเช้า
ใครคะคนนี้ใครคะคนนี้ใครคะ
ครับสวัสดีครับ นี้น้องเขยค่ะ ค่ะ
น้องเขยแล้วคนนั้นนะคะ
อ๋อ อันนั้นลูกชายเดวิด
ลูกชายชื่ออะไรลูก
เดวิด
โทษนะคะขอถามเป็นความรู้เดี๋ยวพี่ค่อยไปคุยกับหนิงนะพอโยนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องมาเคาะ
ครับเคาะแยกครับ เคาะ
แยก
ใช่ครับผมเคาะคัดแยกว่าอันไหนสุกอันไหนห้ามอันไหนดิบ
ใช่ไหม
ครับ
อันไหนห่ามอันไหนดิบ
ใช่ครับ
มีทรงตกไซส์มาด้วย
อ่ะแล้วอันไหนห่ามไหนดิบคะที่เขาโยนให้อันเนี้ยระหว่างสามตะกร้าเนี่ยค่ะ
อ่า อันนี้สุก
บอยไปอยู่ด้านพี่เขาขออนุญาตอยู่ด้านนี้อ่ะ
อ่ะ
อันนี้สุกพร้อมขายนะครับเนี่ย
เขาจะได้ใกล้ไหม
คือด้านนี้สุกพร้อมขาย
ดูยังไงคะว่าพร้อมขายมันดังยังไงอะ
มันจะฟังเสียงครับเสียงมันจะแน่นมันจะหลวมกว่า
อ่า
อ๋อคือคล้ายๆแบบว่าเม็ดมันใกล้จะร่อนแล้วนะ
เนี่ยครับ ใช่
เหมือนมีอากาศอยู่ข้างในนะ
มันจะข้างในจะพวง
อ่า
จะหลวมๆเนี่ยคือคนสุก
ส่วนอันนี้
ถ้าเป็นอันนี้ จะเสียงจะแตกต่างกันครับ เนี่ยครับ
แน่นแน่น
อ๋อแน่น
เสียงจะแน่นเสียงจะไม่หลวมครับ
กี่ปีถึงชำนาญอย่างเงี้ยคะ
ก็ใช้เวลาพอสมควรครับเป็นเวลา10 กว่าปีเหมือนกันครับ
10 กว่าปีนะคะแล้วก็ติด
ใช่ครับ
ป้ายไว้ว่าเป็นของเรา
พอลงก็จะมี QC มาคัดทรง
ครับผม
อ๋อ
คัดสวยของสวย
อ๋อค่ะค่ะ
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเกรด A ของเรา แต่ถ้าจะเป็นบางทีเรามา อันนี้คือจะเป็นเกรด A ทรงนี้นะคะ ทรงนี้คือส่งออกอตกได้เลยค่ะ แบบคือมันเป็นเนื้อที่แบบเนื้อแก่แล้วก็ทรงสวยอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าจุดเด่นของการขายทุเรียนแล้วลูกค้าติดใจอยู่ที่เราเลือกเป็นใช่ไหมโทษนะถ้าเราเลือก
ความซื่อสัตย์แล้วเราต้องบอกลูกค้าว่าคือเขาอ่ะแบบกินเนื้ออะไรตามคือทุเรียนตามสั่งเลยค่ะบางทีถ้าแข็งถ้าเราเจาะมามันแข็งเราจะไม่ให้ลูกค้าถ้าไม่ดีกินไม่ได้ไม่ให้
อ๋อ ลูกค้าสั่งยังไงคือทุเรียนตามบอกต้องให้แบบนั้น
ใช่ทุเรียนตามสั่งเลยค่ะบางคนบอกเอากินกำลังดีนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนอย่างนี้ตามใจอย่างนี้นะคะ
ใช่บางคนก็
ลองรับหน่อยไหม ลองรับหน่อยไหม
อ๋อไม่เอาอ่ะ
<laughs> เจ๊อ่ะเขาให้ถุงมือมาแล้ว
ไม่เอาอ่ะ กลัว
เพื่อรายการเพื่อชุมชน
ใช่
จะดูก่อน
ไหวไหมเนี่ยกระดูกกระเดี่ยว <laughs> เจ๊หนักนะ
ไม่เอา
เฮ้ย
ไม่ใช่ตัวเองไม่เอามาให้เขาสองมืออ่ะเขากลัว
เจ๊เขา
ใส่ก้านดี
โหหนูไม่หนู
ไม่กล้าโยนเลย
เมตตามากลูกขอบคุณมาก
ลูกบอก
ใช่เหรอ
น้องบอกไม่อยากทำร้ายป้าลี
เมตตา
กลัวป้าลีรับไม่ได้อะลูก
เว้น
ขายมาตั้งแต่เดือนอะไรนั่นเนี่ยฤดูกาลเนี้ยตั้งแต่เดือน
เมษา
เมษา
ครับผมเมษาถึงสิงหา
เห็นว่าจะยาวไปถึงตุลาเลยได้ไหม
ใช่สิงหากันยา
อ๋อ
นุ่มใน
จะดูที่ว่าเขาเลือกถูกไหมอ่ะวันนี้ไม่มีการเตรียมนะอ่ะ
กรอบนอก
กรอบนอกนุ่มในขอลูกเล็กๆหน่อย ลองดูว่าเขาพูดจริงไหมลองดูว่าเขาพูดจริงไหมวิธีการปอก
ของเราจะคัด
ต้องเจาะดูเนื้อก่อน
อ๋อ
เปลือกจะบางมาก
ต้องเจาะดูเนื้อก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่
เมื่อกี้จะใช้มือจิ้มไปแต่หนิง
สุกแกะได้หรือยัง
ห้ามจิ้มห้ามจิ้ม
บอก ต้องใส่ถุงมือจ้าช่วงนี้
ใช่
ห้ามจิ้ม
โอ้
เราต้อง safe นิดนึงค่ะทางร้านจะมีแอลกอฮอล์ให้ล้าง
สะอาดอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
มือเว้นระยะด้วย
ทำหามาเหรอตัวเอง
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
เออใช่ใช่
นี่เลยเปลือกบางเชียบเลย
เออใช่ ลองดูว่าเขาพูดจริงไหม ตอนนี้โลเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตอนนี้มีราคาตั้งแต่นะคะ
นี่
150จนถึง200บาท
150 ถึง 200 บาท
ใช่ถ้า150ทรงจะไม่สวยและมันจะเป็นทุเรียนอีกเกรดหนึ่ง
คือบอกเลย
ใช่แต่ถ้า180ก็จะเป็นขยับขึ้นมาจาก มันจะประมาณน้ำหนัก2กิโลขึ้นนะคะแต่ว่าทรงจะไม่สวยแต่ถ้า
อย่างเงี้ยเปลือกบาง
200บาทนะจะเป็นราคาที่คัดเกรดนะคะตัวนี้ก็คือได้ทุกภู5ภู
อ๋อ เราจะบอกเลยว่า5 ภูเขาจะให้เราแกะก็ได้หรืออะไรก็ได้
อันนี้ใช่ใช่ ใช่แกะเนื้อแบบเนื้อสวยมากคัดอย่างเงี้ยค่ะเราแกะให้ฟรี
แกะเอาแต่เนื้อไปได้
แกะให้ฟรีเลยนะ
แกะให้ฟรีให้ลูกค้า
โอเค
เป็นไทยแบบ
เปิดแมสเดี๋ยวนี้ เปิดแมส
กินทั้งแมสได้ไหม
มือไม้สั่นมือไม้สั่น
เป็นคนที่รักน้อง
คือไม่คือ
แต่ในมือนี่ใหญ่กว่าหัว น้องกินน้อย
เป็น
เป็นไงคะ
ไม่เดี๋ยวพี่จะคอยซับปากให้ถ้าปากเลอะ
กรอบนอก
กรอบนอก
กรอบนอกนุ่มใน
จริงเหรอ
อืม
เป๊ะไหมเป๊ะไหม
อุ้ยเม็ดน้อยด้วยนะมันสวยมากเลยนะขออนุญาตชิมได้ไหมคะ
ชิมได้เลยครับ
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
ตัวนี้ก็คือลูกค้าจะเลือกภูได้เลย เลือกชี้ได้เลยครับว่าต้องเอาเม็ดนี้เอาเม็ดไหน แล้วก็ชอบเนื้อยังไงครับ
สามารถบอกเนื้อได้
เอาขนาดเท่าไหร่ สมมุติว่าบางคนทานน้อย ขอแค่ภูเดียวพอทานคนเดียว
เออ อ่า
ก็เอาภูเดียว
อ๋อ
คนทานเยอะหน่อยก็ซื้อเป็นกิโลเงี้ยก็คุ้มครับ
ในตู้ของเราจะ
อืม
จะได้เยอะครับ
มีทุเรียน 3เกรดก็คือมีกรอบเลยแล้วก็กรอบนอกนุ่มในและนิ่มพอดีกินค่ะ
อืม
มีอยู่3 เกรดกรอบเลยกรอบนอกนุ่มในแล้วก็พอดีกิน
ก็คือ ใช่ ใช่ นุ่มใน ใช่ถ้ากรอบเลยคือกินแบบฉีกอกไก่อะค่ะ
อืม
มันจะมันๆนะอันนี้จะนิ่มลูกค้าแตะเลยค่ะ
อืม เนี่ยลองเสร็จปุ๊บ แล้วให้ลูกค้าแตะ
อันนี้ให้จับได้เลยใช่ไหมอ๋อ
ให้แตะค่ะดูจับ
ให้แตะให้แตะ
โอเค
ที่กระดาษค่ะ
ไม่เสียดายกระดาษค่ะร้านนี้โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคฮะโอเค
ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะเสร็จปั๊บเรามาชั่งดูขั้นตอนหน่อยอ่ะ
ครับผม
ชั่งปุ๊บ
220 บาท
ยังพอมีกำลังกินได้นะของอร่อยไม่ผิดหวัง
ถ้าอย่างตัวถูกเนี่ยมันอาจจะเป็นท็อปมาบ้างต้องรีบ
เกรด A
อืม
ขาย
อืม
อืม
ถ้าเราทิ้งไว้นานๆมันจะเปรี้ยวไส้จะซึมมัน
อืม อืม
อืม
ขึ้นราคาโลละ100
อืมอืม
แต่อย่างของเราเนี่ยเราไม่มีแบบเกรดนั้นมา
อืม
เราเกรดคือเกรดรองก็คือ150และก็180และก็200แต่ขายดีที่สุดคือ200 ตัว
อืม
signature ของร้านคือทรงกล่องคือโลละ 200
อืม
ให้เข้าใจนะคะคุณผู้ชมให้เข้าใจว่าของเขาคัดเกรดมาแล้วเคยกินแล้ว
อืม
เคยสั่ง delivery แล้วก็เลยตัดสินใจว่าลองมาทำร้านเขาเพราะว่าเขาขยันเขาเลี้ยงลูก3คนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องสาวกับน้องเขยมีลูกกี่คน
มีคนเดียว
มีคนเดียวแต่ตัวเองมี 3ก็คือการป้ายอยู่นั่นเลยนะคะรับทุกโครงการจริงๆยาวไปเลยโครงการนี้นะคะ
หลานก็เหมือนลูกเขา รับทุกโครงการค่ะ
ตอนเย็นๆกลางคืนน่าจะคึกคักน่าดูเนาะ
ใช่
คนน่าจะเยอะ
กลางวันก็จะมาเรื่อยๆครับ
บอยพี่ลีเห็นว่าบ่งบอกอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรอะถ้าเราใส่ใจแล้วเรารู้
อ่า
สินค้าของเราขายอะ
ใช่
เราขายได้เข้าใจขายได้ดีนะ
อืม
ไม่ผิดหวังอร่อยจริงๆค่ะเลือกได้เลยนะคะจะเลือกแบบไหนใครชอบแบบนี้ใครที่มีมุมมองว่ากินแล้วร้อนในก็เอาแบบนี้ไปแล้วก็เอาน้ำใส่ไปในพูแล้วกินไปนะคะแต่เราไม่เคยร้อนในเลย <laughs> ตอนนี้ร้อนเอา จ้า สุดท้ายของรายการสำลีรักชุมชนแล้วนะคะน้องหนิงฝากอะไรเส้นทางอยู่ตรงไหนขายกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ตั้งอยู่ที่เส้นธรรมบูชานะคะ เส้นที่ทางไปไทยแอโร่ก่อนถึงโรงแรมออคิดนะคะ ห่างจากไฟแดงขุนหาร 50 เมตรซ้ายมือนะคะ เราขายตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะ แล้วก็มี Delivery ส่งถึงหน้าบ้านฟรีนะคะ ภายในเมืองค่ะ
ค่ะแต่ที่ถามตรงๆ Delivery นี่คือต้องเข้าไปที่นั้นไหมหรือว่าโดยตรงกับร้านเราแล้วเราก็ส่ง
โดยตรงจากร้านเราเลยค่ะ
อ๋อ
โทรมาได้ที่เบอร์ 085-419-3677 นะคะหนุ่งหนิงจัดส่งให้
แต่ที่ เลือกกรอบนอกนุ่มในแล้วอะไรนะ
กรอบนอกนุ่มในกรอบแบบอกไก่ แล้วก็นุ่มกำลังดีค่ะ
เฮ้ย พูดอะไรบ้างดิ
ฮะ ก่อนจบรายการอยากให้ทำท่านี้หน่อย
ทุกคนทำท่านี้ทุกคนทำท่านี้อ่ะ
<laughs> นี่
ผลไม้
ใช่ราชาผลไม้ก็อร่อยครับร้านนี้การันตี
ราชาผลไม้
นี่
การันตีเลยนะคะแล้วก็ขอบอกว่าใครที่มีอาชีพอะไรเป็นชุมชนไม่จำเป็นต้องเป็นของกินบอกสำลีกับน้องบอยมาเลยค่ะไปทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ผู้สนับสนุนรายการยังต้องการมีอยู่นะคะ <laughs> ช่วยกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจช่วยกันแชร์ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ชอบกินทุเรียนไหม
ชอบกินมากค่ะ
แล้วชอบแบบไหนอะที่แบบเลือกได้
ชอบแบบกรอบนอกนุ่มในกินทุกอย่างอะโทษนะเวลาเราไปซื้อร้านที่ไม่อร่อยนะมันขมเราซื้อมาแล้วเราก็กินเราก็ต้องกินแต่ร้านนี้ไม่ผิดหวังค่ะชอบกินหมดเลย
บอยถ่ายพี่สาวเหรอ
ด้านข้างนี่เอาเรื่องนะเจเนี่ย
อ้วนไม่เอาน้องบอยไม่เอา
<laughs> ตายไปแล้ว
ทุเรียนแล้วว่าไม่กลัวอ้วนหรอกกลัวที่มันหมดฤดูไปแล้วมันจะไม่ได้กินไงเรียน
ของทุเรียน
อันนี้ของเราไม่กินให้สามี ของแอน ของบอย อุ้ยอันนี้สองภูเลยนะบอยเนี่ย happy อร่อยค่ะ
ทำสัญลักษณ์สิอร่อยทำยังไงนะ อร่อยไหมอร่อยไหม
ชอบไอ้ที่มันนิ่มๆอ่ะ
ในสัญลักษณ์สิ โอเคบ๊ายบาย